แล่นนำหลังนะมึงตาย
<laughs> เอาสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถสิบล้อพ่อใหญ่เหลาครับ
มาใหม่เลยครับ
<laughs> มาใหม่ครับ
อืม
ตัวนี้ Limited Edition ใหม่ล่าสุดนะครับ
รุ่นนี้ยางบ่มีแตก
รุ่นนี้รับประกันยางใช้ตลอดอายุการใช้งานของรถนะครับ
โอ้ยางหนาบิดตูนเด้อเสียละหมื่นมือ
ยางหน้าบิดโตนครับ
ยางหนา
ยางหลังบิดตุ่มครับ
ยางหลังบิดบ่มีแตก
<laughs> ยางหลังบิดตุ้ม บิดตัวตุ้มนะครับพี่น้องพี่พี่น้องทุกคนเคยเห็นไหม <laughs>
ตะปูนี่ไรครับ
รุ่นนี้บ่มีแตกครับรับประกัน แม่งมันบ่ได้เหยียบฮอดแต่ตะปูมันเหยียบฮอดเหล็กว่ะ
หมวกป้าหมวกไงมันกินมาเบิดล่ะ เดี๋ยวก็เชื่อ
<laughs> อู้โหดว่เนาะมึงมันเหยียบฮอดเหล็กฮอดหยังแม่นน็อต บ่ได้กินมันนี่อู้อิหยังวะ
แน่เนาะ
เฮ้ย ข้อยเคยเห็นแต่โฟล์คลิฟต์เด้อมันใส่ข้อยบ่เคยเห็นสิบล้อมันใส่จักเทื่อเนาะ
ว่ารถเพิ่นเรานี่แปลกงูมา เดี๋ยวข่อยจะพาลอง
<laughs> มันสิบ่โดดอยู่คือกบนี่บ่จ๊ะ
โอ้ย เจ้ามาเบิ่งเดี๋ยวจะบอกว่าข่อยจะเบิ่งมันยังแดกหมวกว่าวมากเลย
<laughs>
หมวกว่าวนี่บ่ได้กินเด้นี่หมวกว่าวเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งตะปู
โอ้ เจ้าว่าหมู่ว่าวนี่มันยาวส่ำใดเอาแกนมันน่ะเอา
อืม เบิ่งตะปู
เออ นี่
เบิ่ง
<laughs> ของแท้ครับ
เด็กเบิ่ง
<laughs> อ้วนอีหยังวะนี่เหล็กเด้นี่
เออ อันเล็กตันนี่เล็กฉากนี่เล็กฉากนี่
เออ <laughs> เอ้ย แม่งรถคันนี้คือโหดเลยว่ะ
โอ้ตัวอะไรวะ
อันนี้เฮาเฮาเบิ่งแค่เครื่องเดียวเด้นี่คันปีนอีกเครื่องหนึงขึ้นมานี่สิหลายกว่านี้อีก
อืม โอ้ยบ่ต้องสืบบ่ต้องสืบเลยเบิ่งมีแต่
แม่งยางมันยี่ห้อหยังวะจ๊ะ
ฮะ ยางยี่ห้อหยังบ่เอาเอาอพอลโล
<laughs> ห่ามเอ้ย
ปีสิบห้าโอ้ปีสิบหก
ปีสิบหกอ่ะ
เออแต่ว่าบ่มีเบิดอายุรุ่นนี้เอาจนมันขุดออกโลด
โอ้ก็ดีใจมันกูออกมันธรรมดาบ่ได้เด้อเนาะ
ข่อยว่าข่อยสิเอาไปใส่รถบัสนี่ว่าเนี่ยเรา
อู้
ไปขี่ไปใส่ม่อง
<laughs> แม่งเบิ่งน้ำขอบตะเข็บมันแหม
ย่างสากบ่ได้ยังว่าย่างกันย่างสากจังซี่นี่มึงเอวบาดเลย
บาดเลย <laughs>
เล็กหลายโพด
เออ
ก็จะว่าข่อยไปหาซื้อรถมาธรรมดาเด้
โอ้ยเจ้ามื้อเจ้าเบิ่งน็อตนำจังซี่เนาะคันแกะออกนี่ได้หลายโลเด้นี่
เออ โอ้ยแนวขายได้หลายบาท
<laughs> โอ้ มันผ่านศึกสงครามโลกมามันธรรมดาเด้นี่
ไม่ใช่ธรรมดากลัวสิได้รถมานี่มันไม่ใช่ธรรมดาเลย ลง
อู้เบิ่งแม่พี่น้องมันเหยียบเศษเหล็กเศษหยังเนี่ยอู้
มึงว่ามีไปหาได้คือเฮาบ่
อู้สิบล้อใส่ยางตันก็กำลังเคยเห็นนี่
แต่ว่าเขาอันซื้อกลางอากาศย้อนหยังเขาซื้อยางตันนี่เลยนี่
อ๋อนี่ขายแล้วนะ
เออ
โอ้เขาซื้อย้อนยาง
แม่น
เขาเอาอันนี้เล่นมา
เอาแบบนี้เลยข่อยว่าสิเปลี่ยนให้มันก็เปลี่ยนได้ยางหนาเขาเอาจังซี่เลยเขาว่าเขาสิขันปะเขาว่า
เออแบบนี้ดีบ่ต้องปะเนาะ
เออ เอาไปเรียนอ้อย
ใส่ยางรถเกตของบ่ฮู้
เรื่องมาเลย
<laughs>
รู้สึกเหยียบต้นไม้บ่เป็นหยังวะ
อู้กันซุ่มหมู่ใดขี่นำก้นรถคันนี้อย่าคิดหนักแน่เด้อเนาะ
โอ้ย
อาจจะมันขูออกแน่หยังแน่มันก็สิบ่อู้
มันมันไม่ธรรมดาเลยจานนี่จะมาเบิ่งข้างในว่ะ
อิหยัง
ข้างในมีมีมีแต่เอ่อเบิ่งเบิ่งผงตะปูเต็มอยู่เบิ่งว่ะ
เฮ้ย
เนี่ยมึงมึงยิงเลยมึงระวังรถเฮาเดิน
บ่บ่ล้างมื้อนี่
ฮะ
แม่นบ่
ตามสภาพ
<laughs> บ่ล้าง
บ่ล้าง
ย้านมันเหยียบ
กูโยงเกมนี้จัง
อู้ยมีแต่มีแต่เหล็กเต็มเลยว่ะข้างในแหม
บ่ คุยบ่ได้ เออ
พูดน่ะ
ยังมาเก็บขายได้หลายตันอยู่
ก็ว่าเรียนแต่แกเรียนไปมันตกใส่น้ำทางไปเลย
นั่นแหละ
อืม
อู้ยอย่าว่าขับไปด้วยแบบนี้ ลูกค้าจะอยู่ไสวะ
ข่อยแล่นมาแต่ระยองเลยนี่แต่ว่า
อื
ธรรมดาบ่
มอู้แม่งแล่นนำทางเนาะกูสิตอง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 ปาขี้เกียนไปแล้ว
แท้ละ
เดี๋ยวเบิ่งยางทางบุญว่ามันเป็นยางตันคือกันบ่ครับ
มันบุญยางใช้ได้อยู่
อู้กระบะก็ตามสภาพครับ รถใช้งานมาประมาณแปดร้อยปีครับ ตกเหวเทียหนึ่งหลุดโค้งแปดสิบเทียนะครับ ระเบิดอิสราเอลตกใส่อีกเทียหนึ่งครับบ่ตายครับ รถคันนี้บ่ตาย ล็อกไม่มีวันตายทั้งนี้ยางใส่ร่มอยู่พี่น้อง แม่งก็ซี่แกบ่ยางไงเนาะโคตรใหญ่อะคัสซี่อะ
สีงามเลยบ่มีตรงนี้เลย
เออคัสซี่แกยางไงอะ
เยอะอีตันเนาะ
เกียร์ไอ้ตั้น
หนึ่งสองเจ็ด
แม่งรถคันนี้
เหยียบนี่ว่าแม่นอันนี้เนาะว่ามันขี้ไอ้ท่านคู่มือไหม
เอ้า
แต่ว่าเขาบ่ทันได้มัดจำนี่ว่าสิเปลี่ยนยางไปเลียนดินก่อน
เอายางตันเนี่ยบ่เอาเปลี่ยนยางตันออกนะ
อืมมันบ่เกินกันเนาะ
อืม เครื่องสองเจ็ดโบอินเตอร์ด้วยทุกคนบ่เกินก็ซ้ำหัวไม่เอาแล่นนี่ที่เนาะ ฮะแองดากมันจุกันบ่แม่นบ่อ๋อโอ้แม่นอยู่ มันเอียงครับ เวลาใส่ดินหนักมันดำบ่ได้มันสิล่มครับอุ้ยพี่น้องหมากหอยโข่งเทอร์โบอินเตอร์โอ้คาซี่เกมไหม เอฟ เอ็กซ์ แซด เครื่อง เอฟ เอ็กซ์ แซด โอ้ เอฟ เอ็กซ์ แซด เครื่องร้อยสิบห้าเกียร์ตันอู้เครื่องสองเจ็ดแม่งมึงก็ซี่ไงแม่งยังไงเนาะโอ้ยมักแต่ยางตันนั่นแหล้วเนาะเรื่องไงมึงเจ้าว่ามันเสียบลงไปลึกส่ำใดนี่อันนี้ว้าวนี่
บ่ได้กินมันแล้ว
บ่ฮู้ว่าเนาะ
บ่ฮู้ว่า
<laughs>
ข้างยางนี่มันตกแขวแห้งเลย
แม่งไปย่ำเปลี่ยนเฮ็ดจั่งใดวะ
ฮะ
มันงัดบ่ออกคือยางล่มนี่จ้ะ
อืมเขามีแนวกด
ฮะ
มีแนวกดก็เบิ่งแต่มันบ่เปลี่ยนไปหยัง
<laughs> สมมุติสมมุติว่าเราสิเอากระทะนี่เนาะแม่
บ่เอาบ่เอาข่อยเขาเผาไฟทิ้งเลย
ง โอ้รุ่นนี้แกะยางเทื่อนึงนี่ คิดยากเลยครับกันบ่สุมมีแต่สุมไฟอย่างเดียวเลยนี่
อืม
อืมตาย อืมสิเอาแท่นอัดแบบใดมันจึงสิอัดออกอะเนาะ กว่าร้านยางนี่นั่งไห้ไปแล้วขี่รถไปหานี่ <laughs> ถอดทิ่มลูกเดียว มันเข้าอู้นี่มันแข็งธรรมดาเด้อนี่
อืม
อู้ <laughs> ถอดบ่ตุบบ่ตับเม็ด โอ้
ของแท้นะ
บอกเลยครับยางรุ่นนี้ใช้ชั่วโคตรพี่น้อง
ใช้ลืมอ่ะ
ลูกบวชก็ยังยังบ่ห่างเด้อนี่ยางรุ่นนี้ โอ้คนสิล้างครับ เขาจะล้างทุกคนเอา ก็ได้มีโอกาสมารีวิวยางตันให้ทุกคนได้ดูนะ โอ้มันก็ตันโหดดอกข่อยยางเห็นข่อยจะว่าอดบ่ได้เนาะอืม ได้รถแปลกๆมาไว้ซุ่มมื้อนี้ อันนี้ติดมัดจำแล้วนะฮะ ลูกค้าบ่มาเบิ่งครับว่าเห็นยางแล้วมักเลยว่าซั่นเอาเลย เออยางเก้าร้อยขอบยี่สิบกูได้นี่ อืมแน่นอนว่ามันใส่สิบล้อเฉยเนาะ เขาว่าแม่นรถเหมืองพี่น้องบัดนี้เขาว่าบ่แม่นรถเหมืองมันเป็นรถในเหมือนกับ อ่ารถลั่น รถขนเหล็กอะ รถขนเหล็กในสางาน ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดดีใช่ปะ ล้างออกก็สิงามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เนี่ยเห็นยางตันนะครับอยากรีวิวให้เบิ่งนะครับ โอ้กระบุงกระบะแกไหม อย่างมาสั่งนะวะ <laughs> อ่ะโอเคผมรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ